คือ ที่นา หนองบัวหลวงหรือหนองบัวโคกลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ประมาณที่14 ไร่นะครับที่ตรงนี้นะครับเป็นป่า4 ไร่ นะครับ เป็นที่นาที่พ่อใหญ่มีแม่ใหญ่พิง พ่อตา แม่ยายของผู้พูดเนี่ยแหละท่านได้มอบให้ รักษาเอาไว้ชั่วลูกชั่วหลานแปลงรักษาเอาไว้ นะครับไร่นาแปลงนี้นะครับลูกก็ ในฐานะลูกเขยก็สัญญาว่าจะรักษาให้ดีที่สุด จนถึงลูกถึงหลาน ถึงเวลาถึงภูริถึงประวานถึงเลเลน นะครับหลานตาขณะนี้ นะครับ ตรงนี้ แปลงหนึ่งไร่ ติดชายป่าตรงนี้ ตา ไม่ได้ทำนานะครับเอาไว้ปลูกไม้ป่า นะครับการปลูกไม้ป่าไม้ป่านี้ถ้าหากว่า เรา ดูแลวัวควายได้ก็จะได้ผลอยู่นะครับ ที่ตรงนี้จะเป็นป่านะครับป่าแถวชายป่าทิศตะวันตกของบ้านบัวหลวง นะครับทางนู้นห่างป่านี้ไปก็จะเป็นโรงงานเลี้ยง หมู เลี้ยงสัตว์ของ PC ขนาดใหญ่นะครับแล้วจะมีโซลาร์เซลล์มีถนนหนทางเข้ามา มากมายตามมานะครับ ถัดป่านี้ไป ประมาณ ไม่ถึงกิโลนะครับประมาณ800 เมตรก็จะเป็นที่ตั้งของ ฟาร์มเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ของ CP ขนาดใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างบ้าน หนองบัวหลวงกับบ้าน เขาเรียกว่าบ้านห้วยศาลาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเป็นทางครับทางลูกรัง อนาคตจะเป็น ทราบว่าอบต.เขาจะมาสร้างลาดยางให้นะครับจากนี้ไป บ้านออกไปทางนี้ไปบ้านสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ไปลำปลายมาศ ทางนี้ก็จะไป ห้วยศาลา ระยะแยกนี้แยกซ้ายก็จะไปบ้านหนองบัวหลวง ใน ปี2 ปีนี้ทราบว่าอบต.ที่นี่ กำลังสำรวจเพื่อที่จะทำ คอนกรีต นะรอบป่าครับ โอเคครับ